จากคนที่เคยเป็นเหยื่อสู่การเป็นผู้ล่า เมื่ออาคินรอดชีวิตกลับมา และเขาถูกว่าจ้างจากมหาเศรษฐีให้ออกไล่ล่าฆาตกร การล้างแค้นครั้งนี้จะเป็นเช่นไร อาคินหรือฆาตกร ใครกันแน่ที่จะเป็นผู้ชนะ ก็ต้องไปติดตามกันต่อได้ใน The Collector ภาค 2 คำเตือน ใครที่ยังไม่ได้ฟังภาคแรกก็สามารถย้อนกลับไปฟังเพื่อเพิ่มอรรถรสได้นะครับ โดยผมจะเอาไว้ที่ตรงตัวไอด้านบนนี้เลย ในวันที่อากาศหม่นหมองเป็นสีเทา มีเด็กผู้หญิงคนหนึ่งนามว่าเอเลนา เธอมองออกไปนอกหน้าต่างรถยนต์และฟังเสียงของพ่อที่กำลังพูดปลอบใจอยู่ข้างๆ เอเลนาเพิ่งจะเสียแม่ไป โดยความที่เป็นลูกคนเดียว พ่อจึงรักและทนุถนอมเธอเป็นอย่างมาก แต่เอเลนานั้นไม่ใช่เด็กทั่วไป เธอเยือกเย็นและก็ใจเด็ด ไม่แสดงความเศร้าออกมาแม้แต่น้อย ทันใดนั้นจู่ๆรถของพวกเขาก็ถูกชนเข้าอย่างแรง ภาพทุกอย่างถูกตัดไป ทีวีประโคมข่าวของฆาตกรโรคจิตที่วางกับดักล่าเหยื่อในบ้านอย่างโหดเหี้ยม นอกจากมันจะจับอาคินไปแล้ว ตำรวจยังพบว่ามีเหยื่ออีก 50 รายหายตัวไปอย่างลึกลับ ไม่ว่าจะเป็นเด็ก ผู้หญิง หรือว่าคนแก่ ฆาตกรก็ไม่ละเว้น เอเลนาในวัยผู้ใหญ่ จากเด็กน้อยผู้เยือกเย็น กลายเป็นสาวมั่นสุดแกร่ง แม้การได้ยินของเธอจะไม่ดีเหมือนเก่า จนต้องใช้เครื่องช่วยฟัง แต่เธอก็ยังยืนหยัดใช้ชีวิตได้อย่างเข้มแข็ง หลังจากวางสายแฟนหนุ่ม เพื่อนของเธอที่ชื่อว่ามิสซี่ก็โทรมาชวนไปปาร์ตี้ด้วยกัน เอเลนาบ่ายเบี่ยงไม่อยากไป แต่พอเปิดหน้าต่างดูก็เห็นว่ามิสซี่มาจอดรถอยู่ที่หน้าบ้านแล้ว เอเลนาจึงต้องไปอย่างเลี่ยงไม่ได้ ก่อนจะออกจากบ้าน เธอเห็นพ่อหลับคาจอทีวี ขาของเขาพิการเนื่องจากอุบัติเหตุรถชนในวันนั้น เอเลนาห่มผ้าให้พ่อก่อนที่จะจูบที่หน้าผากบอกลา เธอขึ้นรถไปกับมิสซี่ สมาชิกปาร์ตี้มีด้วยกัน 3 คน นั่นก็คือเธอ มิสซี่ และจอช น้องชายขี้อายของมิสซี่ พวกเขามาถึงที่หน้าผับลึกลับแห่งหนึ่ง การ์ดหน้าโหดมองเอเลนาไม่วางตา เธอบอกรหัสลับและทางเข้าผับก็ถูกเปิดออก เสียงเพลงเร้าใจบวกกับผู้คนที่เต้นอย่างเมามัน เกิดเป็นค่ำคืนที่ perfect อยู่แล้ว จนกระทั่งเอเลนาบังเอิญพบว่าแฟนหนุ่มของเธอกำลังจูบอยู่กับผู้หญิงคนอื่น แฟนของเธอไม่สะทกสะท้านอะไร ไม่มีคำขอโทษหรือคำแก้ตัว เอเลนาก็เลยซัดหมัดใส่หน้าไปหนึ่งที มิสซี่ยิ้มชอบใจและชูนิ้วกลางเยาะเย้ย เอเลนาออกมาสงบสติอารมณ์ โดยที่ไม่รู้เลยว่าที่ชั้นบนของผับนั้นมีฆาตกรกำลังจับตามองเธออยู่ เอเลนาเข้ามาในห้องน้ำยังไม่ทันที่จะได้เศร้าเรื่องแฟนนอกใจ ก็ต้องมาแปลกใจกับกล่องสีส้มปริศนาตรงหน้า เมื่อเธอคลายล็อกออก อาคินก็กระโจนออกมา และบอกว่าให้เธอรีบหนีไป เขาคว้าตัวเธอหลบลูกศรที่พุ่งออกมาจากรูกำแพงได้อย่างฉิวเฉียด กลไกสุดแยบยลเริ่มทำงาน ในขณะที่ทุกคนกำลังเมามันไปกับเสียงเพลง ซี่โครงเหล็กแหลมด้านบนจำนวนมากกำลังหมุนอย่างรวดเร็ว ซี่โครงเหล็กหมุนลงมาเรื่อยๆ อาณาเขตของมันกว้างขวางทั่วร้าน ราวกับว่าฆาตกรจงใจไม่ให้เหลือใครรอดเลยสักคน เสียงเพลงกลบเสียงกรีดร้อง กว่าพวกเขาจะรู้ตัว ซี่โครงเหล็กก็ปั่นร่างของผู้คนจนแหลกเหลวเป็นเยลลี่ เพียงชั่วพริบตาวัยรุ่นมากมายก็กลายเป็นกองซากศพ อาคินพยายามรั้งตัวเอเลนาเอาไว้ เธอสะบัดเขาออกและหนีออกมาด้านนอก อาคินหยิบต่างหูที่พื้นห้องน้ำขึ้นมา เขาเอาต่างหูนั้นมาสะเดาะโซ่ที่ล่ามขาอย่างรวดเร็ว ผู้คนที่รอดตายจากซี่โครงเหล็ก พวกเขาวิ่งไปเตะโดนสลิงที่พื้น กับดักก็เริ่มทำงานอีกครั้ง ใบมีดที่ทั้งบางและแหลมคมเด้งออกมาจากกำแพง ความสูงนั้นถูกกำหนดไว้อย่างพอดี ใบมีดพุ่งตัดคอของเหยื่อโดยที่ไม่ทันตั้งตัว ส่วนวัยรุ่นด้านนอกรวมไปถึงมิสซี่ พวกเขาถูกขังอยู่ในกรงเหล็ก ฆาตกรยืนอยู่ที่ชั้นบนสุดจ้องมองเหยื่ออย่างไร้อารมณ์และกดปุ่มให้กรงเหล็กบีบลงมา เหยื่อเคราะห์ร้ายพยายามต้านทานแรงกดของเครื่องจักร เหยื่อร้องคร่ำครวญอย่างสิ้นหวัง มิสซี่ทุบลูกกรง เอเลนาที่เพิ่งมาถึงพยายามหาทางช่วยเหลือ แต่ก็จนปัญญา ได้แต่มองมิสซี่ที่ถูกบีบอัดร่างของเธอแนบติดพื้น เลือดของเหยื่อพุ่งทะลักเต็มรองเท้าของฆาตกร ท้ายที่สุดมิสซี่ผู้น่าสงสารก็ถูกบีบจนกะโหลกแตก ฆาตกรเปิดลูกกรงและออกไล่ล่าเอเลนา อาคินแกะไม้ที่ปิดที่หน้าต่าง เอเลนาวิ่งออกมาแต่ก็ไม่ทันซะแล้ว ฆาตกรคว้าตัวเธอไป อาคินเลยใช้จังหวะนี้กระโดดออกนอกหน้าต่าง โดยใช้ศพของเหยื่อเป็นเบาะกันกระแทก อาคินรอดมาได้ ส่วนเอเลนาถูกขังไว้ในกล่องแทน ฆาตกรพาเธอกลับไปที่รังของมัน ระหว่างที่หมอกำลังรักษาอาคิน ตำรวจก็บุกมาและก็ใส่กุญแจมือ อาคินตื่นจากฝันร้ายและเห็นภรรยานั่งรออยู่ข้างเตียง ภรรยากุมมือเขาไว้แน่น อาคินเห็นดอกกุหลาบสีแดงและจดหมายที่วางเอาไว้ ภรรยาแกะจดหมายออก ข้อความในนั้นเขียนเอาไว้ว่า ถึงชุดสะสม หายไวๆ แทบรอให้เจอครอบครัวไม่ไหว อาคินลุกขึ้นจากเตียง สีหน้าของเขาจริงจังเป็นอย่างมาก เขาสั่งให้ภรรยารีบพาลูกๆไปอยู่กับแม่เดี๋ยวนี้ โดยให้ไปทันที อย่าทิ้งร่องรอยเอาไว้เด็ดขาด ฆาตกรไม่ยอมหยุดง่ายๆ เพราะอาคินคือคอลเลกชันชั้นเยี่ยม เป็นเหยื่อที่เก่งและจับยาก เผลอๆอาจจะเป็นเหยื่อรายเดียวที่ต่อกรกับเขาได้อย่างสูสี ตกกลางดึกคืนนั้น มีชายวัยกลางคนเดินเข้ามาหาอาคิน และแนะนำตัวว่าเขาชื่อลูเซโล เป็นบอดี้การ์ดที่ดูแลครอบครัวของเอเลนา เขาไม่สนว่าต้องใช้วิธีไหน ขอแค่ช่วยเอเลนาได้ก็พอ ลูเซโลยื่นรูปถ่ายของเอเลนาให้อาคินดู เขาจำได้ทันที และเขาก็บอกลูเซโลว่าถ้ายังไม่เจอศพของเธอ แสดงว่าเธอคือเป้าหมายของมัน ลูเซโลบอกความต้องการอย่างตรงไปตรงมา เขาต้องการให้อาคินเข้าร่วมทีม เขาคือคนเดียวที่เคยเห็นรังของฆาตกร ลูเซโลจะให้อาคินล้างแค้นฆาตกรอย่างหนำใจ ซึ่งเป็นข้อเสนอที่ตำรวจไม่อาจให้ได้ อาคินยิ้มออกมา และถามว่าลูเซโลมีแผนการยังไง ย้อนกลับไปเมื่อตอนต้นเรื่อง ช่วงที่เอเลนายังเป็นเด็ก รถที่เธอนั่งถูกชนจนยับเยิน พ่อของเธอกลิ้งออกไปนอกถนน ขาหักจนขยับตัวไม่ได้ ไฟกำลังจะลามไปที่เบาะหลัง เอเลนาพยายามหนี แต่ประตูก็เปิดไม่ออก และคนที่ช่วยชีวิตเธอในวันนั้นก็คือลูเซโลนั่นเอง เขาไม่ได้ทำตามหน้าที่ แต่สำหรับลูเซโลแล้ว เอเลนาเปรียบได้ดั่งลูกสาวแท้ๆของเขาเลยต่างหาก เอเลนาฟื้นขึ้นมา และพบว่าตัวเองถูกขังอยู่ในกล่องแคบๆที่มืดมิด ด้วยความที่กล่องนั้นเก่ามาก เอเลนาใช้นิ้วแทงจนเกิดรู เมื่อเธอมองออกไปก็เห็นชายคนหนึ่งถูกล่ามโซ่อย่างแน่นหนาบนเตียงผ่าตัด ชายคนนั้นตัวสั่น ฆาตกรหยิบเข็มฉีดยาขึ้นมา ชายคนนั้นดิ้นทุรนทุรายและกรีดร้องโหยหวนอย่างไม่เป็นภาษา ฆาตกรหยิบกรรไกรตัดกิ่งไม้และตัดลิ้นของเหยื่อสดๆลิ้นนั้นถูกแช่เอาไว้ในน้ำยาดองศพชายคนนั้นดิ้นไม่หลุดเลือดทะลักเต็มปากฆาตกรหยิบชิ้นส่วนใบหน้าของศพขึ้นมาและใช้แม็กเย็บติดกับใบหน้าของเหยื่อเตียงผ่าตัดถูกเข็นออกไปเอเลนามองอย่างสงสัยฆาตกรโผล่มาและจ้องเข้าไปในรูของกระเป๋าอาคินและทีมของลูเซโลกำลังวางแผนบุกโจมตีอาคินเสนอว่าเขาจะบอกพิกัดให้แต่จะไม่ขอเข้าไปในนั้นเด็ดขาดลูเซโลรับปากและบอกว่าขอแค่พิกัดของมันส่วนที่เหลือเขาจะจัดการเองทีมของลูเซโลนั้นประกอบไปด้วยบริการฝีมือดี4คนอาคินบอกว่าเราต้องย้อนกลับไปตรงจุดที่เขาถูกลักพาตัวอาคินโชว์แผลที่แขนมันคือรอยที่เขากรีดไว้เพื่อบอกระยะทางอาคินจดจำรายละเอียดทุกอย่างได้อย่างดีเขาสามารถบอกทางคนขับแบบไม่ต้องดูถนนเลยก็ยังได้ทุกความเจ็บปวดทุกความรู้สึกอาคินสลักมันไว้บนแขนหมดแล้วอาคินและทีมมาถึงรังของฆาตกรมันคือโรงแรมร้างที่ไม่มีผู้คนสัญจรผ่านตัดมาที่เอเลนาเธอฉีกชุดชั้นในออกและใช้ตะขอปลดล็อกกล่องได้สำเร็จเธอเห็นกล่องอีกใบที่มีเสียงเคาะเมื่อเธอเปิดกล่องดูก็พบกับชายคนหนึ่งที่ไร้สติดวงตาเปิดค้างมือของเขาชักกระตุกที่นี่คือห้องผ่าตัดที่มีแต่ชิ้นส่วนของมนุษย์ประตูถูกล็อกจากด้านนอกที่นี่คือห้องปิดตายที่สมบูรณ์แบบฆาตกรเดินเข้ามาและเห็นกล่องถูกเปิดอยู่มันไม่ร้อนรนที่จะออกตามหาแต่กลับเปิดขวดโหลและปล่อยแมงมุมออกมาแมงมุมไต่ยัวเยี้ยเต็มตัวของเอเลนาสัญญาณแจ้งเตือนดังสนั่นฆาตกรเดินออกไปจากห้องหลังจากที่อาคินสะเดาะกลอนได้สำเร็จทีมของลูเซโลก็หักหลังเขาโดยการบังคับให้อาคินนำทางและต้องมีคนหนึ่งเฝ้าประตูทางออกเอาไว้เผื่อฆาตกรจะหลบหนีไปฆาตกรรู้ตัวแล้วและกำลังดูการเคลื่อนไหวทั้งหมดผ่านกล้องวงจรปิด เอเลนาใช้มีดผ่าตัดหมุนน็อตที่ช่องระบายอากาศและคลานเข้าไปเส้นทางในนั้นทางซับซ้อนและวกวนเหมือนเขาวงกตฆาตกรจัดการคนที่เฝ้าหน้าประตูด้วยการกระหน่ำแทงไม่ยั้งระหว่างที่ทีมของอาคินกำลังสำรวจอยู่จู่ๆก็มีเหยื่อวิกลจริตเข้ามาจู่โจมอาคินอย่างคลุ้มคลั่งสมาชิกหญิงในทีมยิงเหยื่อวิกลจริตคนนั้นตายคาที่เมื่อดูศพให้ดีก็พบว่าเขาถูกทรมานอย่างแสนสาหัสใบหน้าถูกเย็บติดด้วยชิ้นส่วนของศพลิ้นถูกตัดออกเปลือกตาโดนเผาน่าจะโดนทรมานจนกลายเป็นบ้าอาคินบอกว่าคนพวกนี้คือเหยื่อที่ไม่ยอมให้ความร่วมมือกับฆาตกรพวกเขาเลยถูกจับไปทรมานให้เป็นสัตว์เลี้ยงที่ปลายห้องมีกองศพขนาดใหญ่ที่พื้นมีแต่เข็มฉีดยาเต็มไปหมดฆาตกรแอบมองอยู่ที่ด้านบนและคลายล็อกให้เหยื่อวิกลจริตหลายสิบชีวิตออกมาจู่โจมใส่ทีมของอาคินทีมของอาคินนั้นจนปัญญาเหยื่อเสียสติจนไม่อาจเจรจาด้วยได้เสียงกระสุนดังกระหึ่มพวกเขาเรียงแถวหน้ากระดานและระดมยิงไม่ยั้งทีมของอาคินถอยมาตั้งหลักในห้องขังสัญญาณโทรศัพท์ก็ไม่มีสมาชิกในทีมเริ่มสติแตกพวกเขาไม่ได้เตรียมใจเพื่อมาเจอเรื่องวิปริตพรรค์นี้เอเลนาคลานขึ้นมาอยู่ที่ห้องห้องหนึ่งในห้องนั้นมีกล่องของเหยื่อตั้งอยู่หญิงสาวในกล่องส่งเสียงขอความช่วยเหลือเอเลนาเปิดกล่องและพบกับเหยื่อที่ต่างจากคนอื่นๆเธอเป็นผู้หญิงผมบลอนด์ที่ถูกจับแต่งตัวเหมือนตุ๊กตาเหยื่อรายนี้มีชื่อว่าแอบบี้ ตัดมาที่ทีมของอาคิน ตอนนี้พวกเขาอยู่ที่ทางเดินของโรงแรม มีเหยื่อรายหนึ่งเดินออกมา เขาคุกเข่าลงกับพื้นและร้องคร่ำครวญว่าตัวเองทำไม่ได้ ซ้ำไปซ้ำมาอยู่อย่างนั้น พอลูเซโลถามว่าทำอะไรไม่ได้ เหยื่อคนนั้นก็เกรี้ยวกราดขึ้นมาทันที บอกว่าการสะสมยังไงล่ะ ที่คอของเหยื่อนั้นมีเสียงนาฬิกาจับเวลาดังออกมา ลูเซโลสั่งให้ทุกคนออกไป ทันใดนั้นร่างของเหยื่อก็ระเบิดอย่างแรง บนเพดานมีเหล็กแหลมเสียบแทงลงมา มันคือกับดักอีกชิ้นของฆาตกร แท่งเหล็กแทงทะลุตัวของสมาชิกในทีม แค่แป๊บเดียวสมาชิกก็ถูกจัดการไป2คนแล้ว ในช่วงชุลมุนนั้น อาคินก็ได้ฉวยโอกาสหลบหนีมาเพียงลำพัง การอยู่เป็นกลุ่มนั้นอาจจะทำให้ตายกันหมด สู้กระจายความเสี่ยงแบบนี้ดีกว่า อย่างน้อยก็ยื้อเวลาได้นาน พอที่จะช่วยเอเลนาได้ ตอนนี้เอเลนาได้หลบหนีออกมากับแอบบี้ แอบบี้ดูแปลกกว่าเหยื่อปกติมาก นอกจากไม่คิดหนีแล้ว เธอยังบอกว่าฆาตกรนั้นชอบเธอ เอเลนาตกใจกับคำพูดนั้น เธอบอกว่าเราต้องหนีออกไปให้ได้ แอบบี้เห็นเครื่องช่วยฟังที่หูของเอเลนาก็เกิดคลุ้มคลั่ง และบอกว่าเอเลนานั้นมีข้อเสียที่ไม่มีทางชนะฆาตกรได้แน่ เอเลนาสั่งให้แอบบี้เงียบเสียง นอกจากว่าเธอจะไม่เงียบแล้ว แอบบี้ยังตบหน้าเอเลนาอย่างแรงอีกด้วย ฆาตกรเดินเข้ามา แอบบี้นั่งขดตัวอยู่ที่ข้างกำแพง ส่วนเอเลนานั้นวิ่งหนีไป การวิ่งต้องใช้ความระมัดระวังมาก ตามพื้นมีลวดสลิง ข้างบนก็มีกับดัก ฆาตกรตามมาถึงทางแยก แต่เอเลนาก็หายตัวไปราวกับล่องหน เธอไม่ได้ไปทางซ้ายหรือทางขวา แต่เลือกที่จะแอบอยู่ข้างบน เสียงเปิดประตูของอาคินดึงความสนใจของฆาตกรเอาไว้ เอเลนาคลานถอยหลังและชนเข้ากับท่อแก๊ส ฆาตกรแหงนหน้ามองและพบว่าช่องอากาศถูกเปิดออก อาคินพยายามเปิดประตู แต่ก็ถูกกับดักเล่นงานเข้าให้ มีแทงออกมาจากลูกบิด บาดมือของอาคินจนเป็นแผล ขาก็สะกิดไปโดนสลิง จนคีมเหล็กเกือบงับโดนหัว อาคินตั้งสติ เขาได้ยินเสียงฝีเท้าใกล้เข้ามา เขาจึงเข้าไปแอบในช่องทิ้งขยะในกำแพง อาคินเกาะขอบไม้เอาไว้แน่น ไม้ก็ดันหัก ร่างของเขาก็เลยตกดิ่งลงไปกระแทกกองศพข้างล่าง เหยื่อวิกลจริตที่เหลืออยู่ก็ได้ยินเสียง แล้วก็พุ่งเข้ามาหวังจะทำร้ายอาคิน อาคินที่แขนหักข้างหนึ่ง จึงพยายามสุดชีวิตเพื่อไต่เชือกขึ้นมาจนถึงชั้นบน เครื่องช่วยฟังของเอเลนาพลาดตกลงไปกลางกับดัก ไม่ใช้เครื่องช่วยฟังก็ไม่ได้ ไม่งั้นเธอจะไม่ได้ยินเสียงฝีเท้าของฆาตกร เอเลนาบรรจงหยิบเครื่องช่วยฟังอย่างแผ่วเบา และกระชากขึ้นมาอย่างรวดเร็ว ถ้าช้าอีกนิดมือของเธอก็คงขาดไปแล้ว อาคินหลงเข้ามาในห้องทำงานของฆาตกร ในนี้มีคอลเลกชันสุดสยองมากมาย มีทั้งขวดโหลที่นำชิ้นส่วนแขนขาของมนุษย์มาต่อข้างลำตัวให้เหมือนกับแมลง และซากศพที่ส่วนหัวและลำตัวถูกหั่นออกมาประกอบกลับไปใหม่เหมือนชิ้นส่วนของเลโก้ ตู้กระจกนับ10ใบถูกตั้งเรียงราย แต่ละอันมีรูปทรงศิลปะสุดสยองไม่ซ้ำแบบ ที่สุดปลายห้อง อาคินเห็นหญิงสาวถูกตะปูตึงแขนขาไว้บนกำแพง อาคินอยากจะช่วย แต่สถานการณ์ไม่เอื้ออำนวย ฆาตกรเดินเข้ามาพอดี และเห็นเหยื่อร้องขอชีวิตอย่างน่าสงสาร แต่ฆาตกรก็กลับปาดคอเธอแบบไม่ใยดี เอเลนามาถึงห้องชั้นบน ที่กำแพงมีรูโหว่ขนาดใหญ่ ที่ด้านนอกโรงแรมมีเพียงชายไร้บ้าน2คนที่กำลังก่อไฟคลายหนาว เอเลนาตะโกนเรียกชายไร้บ้านสุดเสียง แต่มันก็ไกลเกินกว่าที่พวกเขาจะได้ยินเสียงของเธอ อาคินออกมาได้ด้วยการใช้ตะปูสะเดาะกลอนประตู และเขาก็ไปสะดุดตากับภาพวาดวิปริต ซึ่งภาพวาดนั้นก็เป็นภาพวาดของร่างที่โดนถลกหนัง ศพถูกเย็บติดกับแขนขาของศพอื่น จนมีท่าทางบิดเบี้ยว ทันใดนั้นหนึ่งในสมาชิกทีมก็ใช้ด้ามปืนฟาดเข้าที่ท้ายทอยของอาคินอย่างแรง จนทำให้อาคินนั้นหงายหลังและภาพเบลอไปหมด ฆาตกรที่อยู่ที่ชั้น2มองลงมาที่อาคิน และใช้ตะขอพาดท่อเหล็กหย่อนลงมา อาคินเตือนพวกเขาว่าฆาตกรอยู่ที่ด้านบน ยังไม่ทันจะสิ้นเสียง สมาชิกชายในทีมก็ถูกตะขอเกี่ยวเข้าปาก และถูกกระชากขึ้นไปอย่างว่องไว ฆาตกรโรยตัวลงมาที่กลางห้อง ลูเซโลชักปืนออกมา แต่ก็ช้าเกินไป ฆาตกรใช้มีดฟันแก้มของเขา และในตอนนั้นเอง สมาชิกหญิงของทีมก็ถูกฆาตกรใช้เชือกตวัดล็อกข้อเท้า ร่างของเธอห้อยหัวลงมาเหมือนหมูในโรงเชือด และหลังจากนั้นร่างของเธอก็ถูกกระชากไปอีกทาง ฆาตกรตัดเชือกด้านบน ศพร่วงลงมา ฆาตกรใช้น้ำหนักของศพโหนตัวเองขึ้นไปที่ชั้นบน ตอนนี้เหลือเพียงลูเซโลและอาคินเท่านั้น ในความโกลาหลนั้น จู่ๆแอบบี้ก็วิ่งเข้ามา และแซงว่าตัวเองรู้ว่าเอเลนาอยู่ที่ไหน แอบบี้ชี้เข้าไปในความมืด ลูเซโลเดินไปอีกทาง เขาเดินตามเสียงของสมาชิกหญิงไป เมื่อพวกเขาก้าวเข้ามาในห้อง ประตูก็ถูกล็อก พวกเขาติดอยู่ในห้องที่มีแต่หุ่นรองเสื้อ ลูเซโลสั่งให้แอบบี้และอาคินยืนรอเขาอยู่ตรงนี้ เขาจะเดินไปที่ต้นเสียงเอง แอบบี้มองไปที่กระจก อาคินจับสังเกตได้ว่ามีสายไฟถูกลากเป็นทางยาว ลูเซโลแหวกม่านออก และก็รู้ว่าตัวเองหลงกลฆาตกรเข้าให้แล้ว ในห้องมีเพียงแค่ลำโพงที่มีบันทึกเสียงร้องของสมาชิกหญิงคนนั้นเอาไว้เท่านั้น ส่วนคนที่เจอตัวเธอจริงๆ นั่นก็คือเอเลนา เธอถูกแหที่มีมีดโกนห่อร่างเอาไว้ ยิ่งดิ้นยิ่งบาดลึก อาคินตะโกนให้ลูเซโลรีบออกมา เพราะฆาตกรวางระเบิดเอาไว้ในห้อง ลูเซโลวิ่งออกมาได้อย่างฉิวเฉียด ไกปืนทำงาน กระสุนถูกยิงไล่หลังมาติดๆ อาคินถีบกระจกจนแตก ข้างหลังกระจกเป็นทางเดินทอดยาวไปสู่ห้องที่เอเลนาอยู่ เอเลนาช่วยพาสมาชิกหญิงออกมาได้สำเร็จ ในที่สุดลูเซโลก็ตามหาเอเลนาจนเจอ เอเลนาที่อดทนมานานก็ร้องไห้ออกมา เธอไม่ได้เดียวดายเพียงลำพัง อย่างน้อยลูเซโลก็ออกตามหาเธอ เอเลนาบอกว่าอย่าไว้ใจแอบบี้ เอเลนาพาทุกคนขึ้นมาที่ห้องชั้นบนที่มีรูมองออกไปที่ด้านนอก อาคินมองออกไปเห็นทางรอดเดียวก็คือชายไร้บ้าน ลูเซโลบอกว่าเหลือกระสุนอีกแค่2นัด อาคินคิดว่าพวกเราทั้งหมดไม่มีทางหนีรอดไปถึงชั้นล่างได้แน่ อาคินหยิบปืนขึ้นมาและยิงใส่คนไร้บ้าน เขาไม่อยากใช้วิธีนี้เลย แต่ก็เป็นทางเดียวที่จะหนีรอดไปได้ รถพยาบาลมาถึงที่เกิดเหตุ อาคินเล็งปืนอีกครั้ง คราวนี้เขายิงใส่รถตำรวจ ตำรวจวอเรียกกำลังเสริมมาสมทบ ฆาตกรดูกล้องวงจรปิด และรู้ว่าไม่มีเวลาเล่นกับเหยื่ออีกแล้ว เขาต้องรีบปิดจ็อบทั้งหมดก่อนที่ตำรวจจะมาถึง ฆาตกรหยิบปืนและวิ่งขึ้นไปที่ชั้นบน แอบบี้ล็อกกุญแจห้องและก็พูดว่าเขาชอบฉัน เธอยิ้มอย่างเลือดเย็นและส่งเสียงร้องบอกพิกัด สมาชิกหญิงของทีมสั่งให้แอบบี้หุบปาก แต่เธอก็ไม่ยอมหยุด แถมยังบอกว่าทุกคนจะต้องตาย สมาชิกคนนั้นก็เลยต่อยหน้าอย่างแรง แอบบี้เสียหลักเหยียบโดนตะปูของกับดัก ตู้ขนาดใหญ่ที่ข้างในมีหนามแหลมคม งับร่างของเธอจนเลือดพุ่งกระฉูดเป็นน้ำพุ ฆาตกรถีบประตูและพาหมาบ้าเข้ามาเพิ่มอีก2ตัว ฆาตกรก็ได้สาดกระสุนใส่พวกเขา อาคินถูกหมางับที่แขน ส่วนคนอื่นๆก็พยายามก้มหลบกระสุน ฆาตกรเห็นของเล่นชิ้นโปรดถูกกับดักเล่นงานจนตาย เขาโกรธจัดมันคว้าตัวเอเลน่าไป ลูซิโลอยากตามไปช่วย แต่ก็ทำไม่ได้ เขาพลาดท่าโดนกับดักอีกคน ถ้าเขาขยับเพียงนิดเดียว จุดจบก็คงเหมือนแอบบี้แน่ ลูซิโลสั่งให้สมาชิกหญิงและอาคินช่วยเอเลน่าให้ได้ ทั้งสองจำใจต้องวิ่งออกไป เอเลน่าถูกมัดไว้ที่เตียง พออาคินและสมาชิกหญิงเข้ามากรงเหล็กก็ร่วงลงมาทับพวกเขา และก็ขังพวกเขาเอาไว้ ฆาตกรเดินเข้ามา มันยิ้มใส่อาคิน อาคินเกาะลูกกรงและด่าฆาตกรอย่างเมามัน มันไม่สนใจและหยิบไฟแช็กขึ้นมาจุดชนวนระเบิด ที่ข้างในกำแพงมีถังแกลลอนน้ำมันเต็มไปหมด ไม่ใช่เพียงแค่ปิดจ็อบ แต่ฆาตกรหวังจะ set zero ทำลายหลักฐานเลยต่างหาก แต่ก็โชคดีที่ชนวนนั้นยาวพอตัว ฆาตกรหวังยื้อเวลาให้ตำรวจเข้ามาและระเบิดตึกทิ้งทั้งหมด ช่องว่างของลูกกรงนั้นแคบมาก จนไม่อาจขยับมือไปถึงคันโยกปลดล็อกได้ ชนวนระเบิดลามไปอย่างรวดเร็ว อาคินมองไปที่แขนของเขา ทางเดียวที่จะหนีออกไปได้ คือต้องทำให้แขนของเขาหักอีกครั้ง เขากระแทกจนเฟือกแตกออก และสอดแขนเข้าไปในลูกกรง สองสาวมองอย่างไม่เข้าใจ อาคินสั่งให้ถีบแขนของเขา เอเลนาถีบอย่างแรงจนกระดูกของอาคินนั้นหักผิดรูป อาคินใช้แขนที่หักสอดเข้าไปในลูกกรงและใช้ความขดงอของมือเขี่ยจนปลดล็อกประตูได้สำเร็จ ฆาตกรราดน้ำมันทั่วตึกและจุดไฟเผา ไฟโหมกระหน่ำไปทั่วทุกที่ ทั้ง3คนมาถึงห้องโชว์ผลงานของฆาตกร ฆาตกรโผล่มาจากด้านหลังและแทงเข้าที่หลังของสมาชิกหญิง เธอตายคาที่ทันที เอเลนาถูกเหวี่ยงลงพื้น อาคินพยายามสู้กลับแต่ก็ไม่ได้ผล ฆาตกรง้างมีดเตรียมแทงใส่อาคิน ทันใดนั้นลูเซโลก็โยนหัวหมาเข้ามา เขาหยิบมีดที่ปักอยู่ที่ตัวของสมาชิกหญิง ฆาตกรและลูเซโลกำลังยืนอย่างเชิงกันอยู่ ลูเซโลลงมือก่อน ฆาตกรตั้งรับและถีบเขาจนกระเด็น ลูเซโลสู้กลับ แต่เหมือนว่าฆาตกรจะชำนาญในการใช้มีดมากกว่า มันฟันเข้าที่ท้องและไหล่ของลูเซโล ฆาตกรกำลังจะแทงอกเขา แต่ลูเซโลก็ยื้อเอาไว้ เขาใช้เทคนิคสวนกลับอย่างว่องไว ฆาตกรถูกฟันที่แขน แต่มันก็สวนกลับลูเซโลได้ทันควัน ลูเซโลนั้นไม่อาจต้านทานแรงของฆาตกรได้ เขาถูกกระซวกเข้าที่ท้องไปเต็มๆ ลูเซโลเรียกอาคินให้ได้สติ อาคินหยิบมีดขึ้นมาใช้แรงเฮือกสุดท้าย ปักมีดลงที่เข่าของฆาตกร หลังจากนั้นก็ขึ้นคร่อมและต่อยใส่ไม่ยั้ง ฆาตกรหยิบมีดและแทงเข้าที่กระพุ้งแก้มของอาคินจนทะลุ นักดับเพลิงเห็นไฟลุกไหม้จนเกินระดับที่จะรับไหว พวกเขาเตรียมกลับไปเรียกกำลังเสริม เอเลนาเคาะประตูเหล็กดังลั่น นักดับเพลิงจึงรู้พิกัดและพยายามพังประตูเหล็กเข้ามา ฆาตกรถูกอัดจนน่วม มันพยายามจะคลานหนี อาคินผู้เคียดแค้น เขาลุกขึ้นมา และไม่สนใจว่าสภาพร่างกายจะย่ำแย่เพียงใด ขอแค่ได้กระทืบฆาตกร เขาก็สุขใจ ต่อให้ตายอยู่ในกองไฟก็ไม่กลัว อาคินสั่งให้ฆาตกรจ้องตาเขา และเขาก็เหวี่ยงฆาตกรลงไปที่ช่องทิ้งขยะ ฆาตกรนอนหมดแรงอยู่ในกองซากศพ อาคินมองลงไปที่ด้านล่าง แววตาที่ไร้อารมณ์ของฆาตกรฉายแววตาร้องขอความเมตตาจากอาคิน อาคินโยนผ้าติดไฟลงไปข้างล่าง ไฟโหมกระหน่ำอย่างบ้าคลั่ง อาคินวิ่งกลับมาที่เอเลนาแต่ก็ช้าเกินไป ตู้ไม้ติดไฟล้มขวางทางเขาอยู่ รอบตัวของอาคินมีแต่กองเพลิง อาคินหมดแรงนั่งสิ้นหวัง เขามองไปที่เอเลนา อย่างน้อยก็ไม่ต้องมีใครต้องทุกข์ทรมานเพราะฆาตกรอีก เขาขอเป็นคนสุดท้ายในเรื่องราวทั้งหมด และจะไม่เสียใจที่ฆ่าไอ้โรคจิตนั่นเลย เอเลนาหยิบท่อนเหล็กขึ้นมาและฟาดใส่ตู้กระจกดองศพพวกนั้น น้ำจำนวนมากไหลทะลักออกมาดับไฟ เอเลนาประคองอาคินขึ้นมา ในที่สุดประตูเหล็กก็ถูกทำลาย แสงสว่างแห่งความหวังสาดส่องไปที่ใบหน้า ค่ำคืนที่แสนยาวนานก็จบลงด้วยความพ่ายแพ้ของฆาตกร เอเลนากอดพ่อไว้แน่น ตำรวจขนศพออกมาด้านนอก อาคินไม่พบศพของฆาตกรเลย ในบรรดากล่องขังเหยื่อมากมาย มีอยู่กล่องหนึ่ง ในนั้นมีหน้ากากของฆาตกรอยู่ อาคินจึงรู้ว่าการไล่ล่าของเขานั้นยังไม่จบ ผ่านไปหลายเดือนที่บ้านหลังหนึ่ง มีชายร่างใหญ่เดินเข้ามา เขาแต่งตัวปกติอย่างคนทั่วไป แต่สิ่งที่แปลกไปนั่นคือ ในบ้านมีซากแมลงที่ถูกสตาฟตกแต่งอยู่ เขาวางจดหมายที่โต๊ะและเดินขึ้นไปชั้นบน ทันใดนั้นวิทยุก็ดังทั่วบ้าน มันเป็นเพลงร็อกแสนดุเดือด ชายคนนั้นก้าวลงมา ในมือกระชับมีดไว้แน่น เขาปิดวิทยุและตั้งใจฟังเสียงรอบกาย ชายคนนั้นเดินมาพบกับกล่องส้มปริศนา ที่ท้ายทอยของเขาถูกปืนจ่ออยู่ คนที่เล็งปืนก็ไม่ใช่ใครอื่น เขาคืออาคินนั่นเอง อาคินจำได้ว่าในห้องทำงานของฆาตกรมักมีแมลงสตาฟไว้มากมาย ดังนั้นอาคินจึงคาดว่าฆาตกรคือนักกีฏวิทยา หรือว่าผู้ศึกษาแมลง และจะต้องมีปมเกี่ยวกับการสะสมอีกด้วย ทุกอย่างลงล็อกกันหมด ชายคนนี้เป็นนักกีฏวิทยาคนที่ 12 ที่อาคินตามหา แถมยังมีพ่อที่เปิดพิพิธภัณฑ์อีกด้วย อาคินสั่งให้ชายคนนั้นหันหน้ามา ชายคนนั้นพูดอย่างไม่ปิดบังว่า อาคินมาเพื่อฆ่าเขาใช่ไหม อาคินยิ้มอย่างชอบใจและบอกว่าก่อนอื่นฆาตกรจะต้องถูกทรมานอย่างเช่นเหยื่อทุกคนที่มันกระทำและเขาจะส่งเคราะห์ความตายให้ทีหลังเพื่อจะได้ไม่ต้องมีใครมาทนทุกข์เพราะไอ้โรคจิตแบบแกอีกอาคินกระแทกปืนใส่หน้าฆาตกรหงายหลังเข้าไปในกล่องอาคินกระแทกกล่องทับมือของฆาตกรอย่างบ้าคลั่งเหมือนกับที่เขาเคยโดนมือที่พยายามตะเกียกตะกายถูกกระแทกจนหักพร้อมกับคำสบถยาอย่างสาแก่ใจ กล่องถูกปิดลงพร้อมกับตำนานฆาตกรนักสะสมที่สลายไปและเรื่องนี้ก็ได้จบลงเพียงเท่านี้ เป็นยังไงกันบ้างครับกับหนังที่เพิ่งจบไป ถ้าหากว่าทุกคนมีความคิดเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์บอกผมไว้ที่ช่องคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับและถ้าคุณชอบใจคลิปนี้ก็อย่าลืมที่จะช่วยผมกดไลค์กด Subscribe และกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับโดยหนังเรื่อง The Collector ภาค 2 ได้คะแนนจากเว็บ IMDb ไป 6.1 คะแนนและได้คะแนนจากเว็บมะเขือเทศเน่าไป 35% และตอนนี้ช่องของเราก็มีระบบ Super Thanks แล้วสำหรับใครที่ถูกใจการเล่าหนังของผมและอยากที่จะสนับสนุนช่องของเราก็สามารถลงไปกด Super Thanks ได้ที่ตรงนี้เลยนะครับและถ้าหากว่าคลิปนี้มีความขาดตกบกพร่องหรือว่ามีความผิดพลาดประการใดกระผมสปอยเลอร์ก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยและสำหรับวันนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้แล้วเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ